ให้พวกเราปรบมือนะคะ
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่องครูดี้ Channel เหมือนเดิมครับ
ให้พวกเราปรบมือนะคะ
วันนี้เป็นวัน
พอดี
จบ
มีตราสัญลักษณ์มีใช่ไหม
ปีการศึกษาปัจฉิมนิเทศนะครับ ของ
คุณครูนำที่เขาเดินผ่านให้พวกเราปรบมือพร้อมกันนะคะ
นักเรียนชั้นม .6 และ ม .3 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกันได้เลยนะครับ
เสียงดังๆพร้อมกัน
วันนี้นะครับ แล้วก็ จะเดินมานี่ใช่ไหม แล้วเราก็ไปนี่ใช่ไหม โอ้โห ยูทูบเบอร์ชนยูทูบเบอร์นะครับ โอ้ ตอนนี้กำลังเข้าแถวเดินเข้าหอประชุมนะครับ เป็นขบวนที่สวยงาม แก้ว สุดยอด ปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆ สุดยอดครับเป็นขบวนที่สวยงาม
ครับผมนะตอนนี้นะเราก็กำลังก้าวเข้าสู่นะครับหอประชุมนะครับคุณกำลังก้าวเข้าสู่บันไดชีวิตนะครับครูอยากให้คุณจดจำวันนี้ได้วันนี้ไว้นะครับอยากให้จดจำวันนี้ไว้นะครับเป็นวันที่สำคัญนะและสิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้คุณจดจำนะครับก็คือตราสัญลักษณ์โรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคารนะครับมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะนับต่อจากนี้ไปเวลา 16.00 น.นะครับหลังจากที่คุณก้าวออกจากรั้วโรงเรียนทุ่งฝนวิทยาคารสิ่งหนึ่งที่คุณต้องจดจำไว้นะครับก็คือ
และยาว โอ้โห ยาวมาก ไม่เห็นสดชื่นเลยจะจบม.3 ไหมเนี่ย โอ้วันนี้พี่เอ็มสุดหล่อนะครับ
นะเมื่อมาถึงหอประชุมแล้วนะครับก็ ให้ได้นั่งนะครับครูกับการที่เราได้ทำเลยนะครับ ก็ สำเร็จนะครับครูขอแจ้งกำหนดการคร่าวๆก่อนนะครับ การนะครับเวลา 9 นาฬิกาตรงนะครับเป็นพิธีเปิดนะครับท่านประธาน
โบกมือทักทายกล้องหน่อยครับ <laughs> โอ้ยจบม.6แล้วขึ้นหน้าเสาแท้แต่ละคน ยิ้มหน่อยฟิวฟิวฟิวยิ้มหน่อย <laughs> เดี๋ยว อันนี้ ครั้งนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจบได้เอาขอสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยโอ้ <laughs> สุดยอดครับเป็นขบวนที่สวยงาม อันนี้แก๊งสาวๆนะครับเอ้ย จะจบม.4 ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวม.5 เจอกันครับ สุดยอดครับ เอาอันนี้แก๊งเขาเรียกว่าอะไรนะแก๊งขาเหี้ยน ไปครับไปครับ โอเคครับ ส่วนพวกนี้แก๊งขี้กระตึกแปรนะครับ เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย เอ้ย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  วันนี้รู้สึกว่าอยากใส่เดียว อยากใส่เดียวมากเลย ไปเฮ้า